ประมาณเที่ยง 16,900
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ได้
วันนี้ ได้มาเที่ยว
กิโล
สวนทุเรียน
ปากทางถึง วันละ
ลุงทู่ ลุงตู่นะคะ
เวลากด return home ปุ๊บแต่เราไม่ต้องทำอะไร
กับเจ๊แจ่ม
ไม่ต้อง
บรรยากาศหน้าบ้านนะคะ
เสียไป แล้วเราว่า
บรรยากาศหน้าบ้าน
แล้วเรา
ศาลพระภูมิครับ
น้ำไม่ค่อย
อย่างงาม
ขายพวกของสวนอะไรที่เขาบอก
วันนี้มาส่งโดรนฮะให้กับน้องโจ๊ก
ต้องถามน้าอ้วนจริงๆนะครับ
ให้น้องโจ๊ก
ถามน้าอ้วนเนี่ยว่า
เขาไปดูสวนดูอะไรได้
น้าอ้วนส่งไปส่งที่ไปรษณีย์วัน3 ลำน้าขาย มีเครดิตในกลุ่ม
เนี่ยถ้าหาในกลุ่มชาวสวนนี่ได้เลย เพราะอย่าง
คนแบบเราเนี่ยหลายคนนะ
ทุเรียน เพราะอย่างสวนทุเรียนเนี่ยคนสวนทุเรียนเขามีกำลังซื้อเขามีกำลังซื้ออยู่แล้วพวกชาวสวนทุเรียนเนี่ย
สบายเลย ใช่ใช่ ไหนล่ะ ลงเองลงหน้าที่ขึ้นแต่โจ๊กต้องรอให้ตัวเฮดขึ้นก่อนนะโฟมพลาด คือต้องให้รอดาวเทียม8 ดวงขึ้นไปก่อน มันจะจำ มันลงมันเอง
<laughs>
ลงมันเองเราไม่ต้องทำอะไร พอถึงเมตร 20มันจะอยู่หนึ่งแป๊บนึงคำนวณว่าพื้นที่มีอะไรไหม แล้วการสตาร์ทก็เหมือนเดิม กด เป็นรูปตัววีแล้วดันเข้า สตาร์ทเหมือนเดิม
ไปไหนอะเจ๊
เหมือนที่เราบินไปเข้าที่เราบินไปเมื่อกี้
เอามากก็พอ
ที่เราบินเนี่ยเห็นไหม แต่ถ้าหัวแหลมลูกศรเข้าหาตัวเฮดเนี่ย ตัวเฮดคือเรา จุดหน้าที่ขึ้นคือเราอยู่ เราก็หมุนลูกศรตัวนี้เข้าหาหัวแหลมแล้วก็ดันเดินหน้าเดี๋ยวจะทดลองดูแล้วก็ยกสตาร์ทนะสตาร์ทก็ตัววี สตาร์ทแล้วนะ ยก รอแป๊บ ให้เขาสร้างบ้านก่อนเขาก็สร้างบ้านแล้วก็โอเคแล้ว นี่เรานะ ยกขึ้นเลย พอแน่ใจว่ามันมีอะไรแล้วก็ไม่ต้องสนใจแล้ว เรามอง กล้องอย่างเดียวมองภาพอย่างเดียว เราเล่นไปไหนเราก็ดูเปอร์เซ็นต์แบตด้วย ถ้าแบตเหลือสักประมาณ30ควรจะเอาลง
แล้วอย่างนี้คือแบบถ้าแบบมีเวลานี่มันกลับเองอัตโนมัติไหมนะ
ใช่ใช่แต่ว่า
นะ แต่ว่าคือถ้าถึง30ควรใจนั้นดีกว่าไหม
ควรจะลงดีไฟ
อืม
เพราะว่าถ้าสัก
Maximum flight altitude reached.
เหลือ สัก 10% เนี่ยมันจะ landing มัน save ตัวเองมันเนี่ย
อืม
มันจะ landing อยู่ตรงไหนไม่รู้นะ
ครับ
ใช่ปะ เราเรียกกลับมาดีไฟ
อืม
30% เราต้องเอาลงแล้ว
อ๋อถ้าเหลือสัก10เผื่อมันแบบ
อืมใช่
แบตหมดกระทันหันนี่ก็คือร่วงเลยนะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่มันไม่ร่วงมันไม่ใช่มันไม่ร่วงมอเตอร์ดับไม่ใช่
อืม
มันจะ landing save ตัวเองมันค่อยๆลงไม่รู้ว่าพื้นนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ครับ แต่ไม่รู้ว่า
อย่าทำอย่างนั้น
อืมไปลงคือบางทีไม่รู้ไปลงที่ไหนใช่ไหมนะ
อย่างนั้นเนี่ยแต่เรากดเข้าหาโดรนของฉันได้
ครับ
เข้า Google Map
อ้าว
หาเจอ
ครับ
เนี่ยมันจะมีแผนที่เข้าการบินเนี่ยเส้นการบินเนี่ยแล้วเราจะรู้ว่าโดรนเราอยู่ตรงไหนเราไปหาเจอว่านาเคยอยู่แล้ว นาถอยชนเสา GSM
อ๋อ
มินิ2นาซื้อบัตรเครดิต10
อ๋อ
เดือนอ่ะที่มินิ2นี่แหละถอยชน
ครับ
อันนี้ อ๋ออันนี้บ้านกางีนี่แต่ว่าเจ้าบ้านกางี กางีบ้านฤาษีนะ ถ้าดูภาพมุมสูงก็จะได้บ่อยๆเนี่ยเราจะรู้พื้น ภูมิประเทศบ้านเรา บ้านตุ๊กติ๊ก ใช่ไหมนั่นเราไก่เทน
อ๋อครับ
น้าบินมาทางนั้นเนี่ยน้ารู้ น้ามาถึงบ้านเองเนี่ย ท้ายสวนก็ไป